ยังมีหลายคนนะครับชอบตั้งราคานะครับ 80 บาท บวกกำไร 20 บาท จะขาย 100 บาท นี่มันไม่ใช่กำไรนะครับ ไม่ใช่กำไร 20 บาทนะครับ คุณยังไม่หักต้นทุนเลย ถ้าสมมติคุณขายของใน TikTok อ่ะ 100 บาทอ่ะ คุณขาย 100 บาทนะ คุณอยากกำไร 20 บาทนะ คุณโดนหักค่าธรรมเนียมไปแล้ว 20 บาทนะครับ ขาย 100 บาท โดนหักใน TikTok 20 บาท นั่นไม่ใช่ไม่เหลือกำไรนะ เผลอๆคุณต้องขาดทุนค่าส่งค่า แพ็คค่า Affiliate อีกครับ ทีนี้เวลาเราตั้งราคาขายใน TikTok ครับ จริงๆผมมี AI นะ ใครอยากได้ AI ก็ทักเข้ามานะครับ AI ChatGPT เพื่อช่วยคิด ต้นทุนของการขายบน TikTok ครับ ถ้าเราอยากจะขายของใน TikTok นะ คิดง่ายๆนะครับ สมมุติต้นทุน 50 บาทอะ เราจะโดยส่วนใหญ่นะผมจะคิดเร็วๆนะคือแน่ๆคูณ 2 หรือคูณ 3 ขึ้นไปครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราขายของใน TikTok คุณโดนไปแน่ๆ20%อยู่แล้วนะครับ คุณโดน 20%ขาย 100 โดน 20 บาทนะครับ ไม่รวมค่า ad ไม่รวมค่าธรรมเนียม ไม่รวมค่า Affiliate ที่เราต้องเสียอีกนะครับ ไม่รวมกับต้นทุนค่าบริหาร แล้วค่า VAT ค่าภาษีอีก ซึ่งคุณขายไปบวกแค่แบบจาก 50 บาท บวกไป 20 บาทไม่เหลืออะไรเลยเผลอๆขาดทุนต่างหากนะครับ ฉะนั้นน่ะใครอยากได้ AI ตัวนี้ก็ลองทักเข้ามานะครับ บอกว่าอยากได้ AI ตัวที่ช่วยคำนวณราคานะครับ กัดไม่ปล่อยเท่านั้นถึงจะสำเร็จนะครับ